ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และนอกจากนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานความคิดความรู้สึก สายตาของศัตรูที่มองมาเห็นคุณณตอนนี้เวลานี้ว่า เขานั้นอิจฉาอะไรในตัวของคุณ เขาไม่ชอบสิ่งใดในตัวของคุณนะคะ ตั้งแต่อดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะ ส่งผ่านพลังงานคุณเข้ามา อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Virgo ราศีกันธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องของคุณนะมี ห้า ยี่สิบสี่ สิบหก ยี่สิบห้า สิบ สิบสี่ หก แล้วก็ สิบสอง ขอดูพลังงานของคุณในสายตาของศัตรูคนที่อิจฉาริษยาคุณณตอนนี้เวลานี้หน่อยนะคะว่า พลังงานของคุณนั้นโดดเด่นอย่างไร พลังงานของคุณตัวของคุณชีวิตของคุณนะคะ เป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้ ในสิ่งที่ศัตรู เห็นรวมทั้งบุคคลอื่นๆด้วยนะคะ ใครไม่รู้ตัวเอง ใครไม่รู้พลังงานตัวเอง ใครไม่รู้ว่าตัวเองนั้นสวยเลิศ <laughs> หรือว่าหล่อเลิศนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ นะคะ มาฟังความมั่นใจได้ที่ช่องนี้ ขอไม่อ่านกลับหัวเนาะ น่าจะจับผิด <laughs> แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญเป็นพลังงานของคนที่มีความขยัน มีความขยันหมั่นเพียร มีความรู้มีความสามารถ เชี่ยวชาญโดดเด่น เฉพาะด้าน มาจากอะไร มาจากสิ่ง สิ่งที่ทำนะคะ ตั้งแต่ศูนย์นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เป็นลำดับหรือว่าเป็นประสบการณ์ ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณเกิดมาจากประสบการณ์ที่คุณเรียนรู้นะคะ ทำให้ผู้คนเขาได้รู้ได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณเป็น ไอ้สิ่งที่คุณทำ ไอ้สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญเนี่ยมันมาจาก นะประสบการณ์ของคุณล้วนๆเลย หรือว่ามาจากบททดสอบของชีวิต นะคะ เออ คุณไม่ได้เป็นคนที่เหมือนได้อะไรมาง่ายๆนะ นะคะ ได้มาจากการเรียนรู้ ได้มาจากการถูกทดสอบ ได้มาถูกจาก เอ่อ ได้มาจากการถูกนะคะ ผู้คนสังคมนะคะ เหมือนกับว่าเป็นบททดสอบในชีวิตของคุณอะนะคะ เหมือนกับ เอ่อ เรียกว่า คือครอบครัวก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่ก็เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีเงิน อยากจะมีรถ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีทุกอย่าง ก็เลยเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย คือเป็นคนทำทุกวันอะไม่หยุดนะคะ เป็นคนขยันมากๆ และเป็นคนที่ใจเย็นอดทนรอได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบในเรื่องของการลงทุน ชอบในเรื่องของการขวนขวายหาความรู้ หาประสบการณ์นะคะ เป็นคนใจเย็นรอได้รอโอกาสนะคะ แล้วก็เหมือนไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยงงานด้วยนะนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างได้นะ สอนให้ทำ ให้ทำนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเลือกที่จะทำได้หลายๆอย่างนะคะ อาจจะไม่ ไม่มีอะไรที่มันโดดเด่น แต่รู้สึกว่าทำได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตาม บางคนบางท่านนะคะ เออ คือมันจะสามารถที่จะเหมือนกับมาจากในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นี่แหละ แล้วนะคะ แตกแขนงออกมาเป็นในเรื่องของอาชีพต่างๆได้ด้วยนะ เห็นไหมนะ สามารถที่แบบ เออ ไป ไปเป็นกรรมกรก็ได้นะ ไปเป็นสาวโรงงานก็ได้นะ มี มีการแบบไปสอนไปสั่งคนอื่นได้ด้วย เป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะ เล่นกีฬาก็เก่งอะไรเงี้ย คือแบบไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคือมันมากมายนะคะ เกิดมาจากประสบการณ์เนี่ยแหละนะ เกิดมาจากการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นแล้วเริ่มต้นอีกเนี่ยแหละนะคะ คือหลายอาชีพที่ผ่านมาในชีวิตของคุณอ่ะ มันคือประสบการณ์ทั้งนั้นเลย ที่ทำให้คุณได้มีการเริ่มต้นนะคะ คือทำ ทำได้หลายอาชีพดีกว่าทำได้อาชีพเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าเดทเนี่ยคือมันเป็นการที่แบบจบจากอาชีพหนึ่งมาเริ่มต้นอาชีพหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจบจากความสัมพันธ์หนึ่งนะ คืออาจจะคบหลายคน ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็คือผ่านบทเรียนบททดสอบในด้านของความรักนะคะ มีแฟนมาหลายคนแหละ แต่ไม่จำเป็นต้องเสียตัวหลายคนนะทุกคนนะคะ อาจจะเคยคบ อาจจะเคยคุย อาจจะเคยสานสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะเคยมีเพื่อน อาจจะเคยมีสังคมนะ ผ่านสังคมผ่านเพื่อนมาเยอะแยะมากมาย จนท้ายที่สุดแล้วนะ ก็สามารถที่จะเลือก สามารถที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ บางคนท่านคือแบบอิ่ม อิ่มกับการที่แบบเรียนรู้นะ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางนะ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องขวนขวายนะ ทุกสิ่งทุกอย่างประมาณเนี้ย เหมือน เหมือนตัวของคุณในสายตาของผู้คนเขารู้สึกว่าคุณน่ะสามารถทำทุกอย่างได้นะ ทำอาชีพการงานได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็นะคะ คือแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา นะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ได้ตลอดเวลา จนสามารถจะเติมเต็มตัวเองได้อะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูมีอนาคตที่สดใสนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้อีกนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานนี้เพียงแค่อย่างเดียว แล้วคุณจะพอนะ แต่รู้สึกว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะต่อยอดธุรกิจนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มาเหมือน มันเหมือนกับ มันเป็นบทเรียนให้กับคุณนะ มันเป็นบททดสอบในชีวิตให้กับคุณ นะ ได้เจอเรื่องราวเหตุการณ์มากมายนะ จนกว่าจะมั่นคงอะนะ คุณจะต้องเจอบททดสอบ คุณจะต้องเจอบทเรียน หรือว่าคุณจะทำธุรกิจการงานนะ ไปเจอธุรกิจที่มันทำให้ตัวของคุณเนี่ยหยุดนะ หรือว่าพอนะ อาจจะร่ำรวยในระดับหนึ่ง ในสิ่งที่พวกเขาเห็นนะตอนนี้เวลานี้ เหมือนสังคม นะ หรือว่าเพื่อน หรือว่าคนที่อิจฉาคุณมองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้ คือเขาก็รู้ว่าตัวของคุณเนี่ยคือ ไม่ได้มีประสบการณ์เพียงแค่เรื่องเดียว นะ เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ผ่านเรื่องราวผ่านปัญหาชีวิตมาเยอะ นะ เจอบททดสอบมาเยอะนะ กว่าที่แบบเป็น ดี เอ็ม พี เอส ได้ขนาดนี้นะ มันก็ไม่ธรรมดานะคะ ประสบการณ์ความรู้ความสามารถ ความเก่งความฉลาดนะคะ เออ มีไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดได้นะคะ สู้ได้ สู้ด้วยตัวเองด้วย บางทีเนี่ยนะ เหมือนมีพลังงานของการที่แบบเจอบาดแผล มีความเจ็บปวด มีความกลัวลึกๆในใจไม่ค่อยไว้วางใจใครด้วยนะ เป็นคนดูนิ่งๆนะ แต่จริงๆแล้วก็คือแบบ เรียกว่าเหมือน เอ่อ รู้หมดอะนะ เหมือน กำโลกไว้ทั้งโลกอะไรเงี้ยนะ เหมือนเป็นคนที่รู้ทุกอย่างนะคะ แต่ตัวเล็กนิดเดียว แต่ทำตัวเหมือนไม่ ไม่รู้อะไรเลยนะ เหมือน เหมือนเป็นคนที่แบบเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วนะ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ ตัวของคุณแบบดู ดูใสๆ ดูไม่มีอะไรเห็นไหม เด็กถือคทาเนี่ยคือดูแบบเหมือนมีในเรื่องของคำพูดคำจานะ มีความกตัญญูรู้คุณ มีในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียลเก่ง ในเรื่องของเทคโนโลยีโซเชียล ดูอายุยังน้อย แต่มากด้วยประสบการณ์ มากด้วยความรู้ความสามารถนะ นี่คือสิ่งที่ผู้ ผู้คนเขาได้เห็นนะว่าคุณไม่ธรรมดานะ ในด้านเนี้ย ในด้านของโซเชียล ในด้านของการสื่อสาร ในด้านของเทคโนโลยี ในด้านของการที่ใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ผู้คนเขามองมาที่คุณนะ มาดูซิว่า ศัตรูผู้อิจฉาคุณเนี่ยนะคะ อดีตแล้วก็ปัจจุบัน เขาอิจฉาคุณเรื่องอะไร เขาคิดไม่ดีกับคุณเรื่องอะไร เขาไม่ชอบคุณ เรื่องอะไรนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็นึกถึงใบหน้าของศัตรูผู้อิจฉาคุณนะคะ ก็ไม่รู้ไปเจอกันตอนไหน แต่รู้สึกว่า บางทีอดีตก็เป็นอดีตชาติได้นะคะทุกคน บางคนบอกท่านบอกว่าเอาแค่ชาตินี้แหละนะ เจอกันชาตินี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านอดีตก่อน แล้วก็มาอ่านปัจจุบัน อดีตเขาอิจฉาอะไรคุณ เอ่อ Knight of Swords นะคะ บางคนท่านคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อน อดีตอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนปากไวอารมณ์ร้อน ขี้โมโหนะคะ เออ หรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือน คือจริงๆแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้ เรียกว่าหาเรื่องก่อน แต่เผอิญถูกแหย่นะคะ ถูกแหย่ให้โกรธนะ ก็เลยสวนกลับไป เป็นการสวนนะ สองเหรียญเนี่ยเป็นการสวนกลับไป โดยที่แบบว่าคุณอาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆก็ได้ แต่ไอ้คนที่มาแหย่คุณเห็นไหมเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ คือเป็นคนที่แบบชอบแหย่ชอบกวน จริงๆแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรนะคะ ไอ้ที่มาแหย่คุณมากวนประสาทคุณเนี่ย ไม่ได้หวังอะไร คือหวังหวังเพียงแค่ว่าอยากจะให้คุณโกรธ ให้คุณรู้สึกแย่ ให้คุณรู้สึกนะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คือเหมือนคุณอาจจะเป็น เป็นคนที่แบบมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ งานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วคุณเก่ง คุณอาจจะเก่ง ดูเก่งเหนือกว่าเขา เก่งมาจากอะไรอ่ะ เก่งมาจากการพูดหรือว่าการที่เพื่อนๆนะในสังคมเนี่ย เออ พูดถึงคุณกันนะ พูดถึงความเก่งของคุณกัน มันก็เลยทำให้ไอ้คนที่อิจฉาคุณเนี่ย มันหมั่นไส้คุณ เก่งดีนักใช่ไหม นะ ฉันอยากจะกวนประสาทเธอสักหน่อย ก็เลยพูดนะ แหย่คุณเข้าไป คุณก็เลยสวนกลับมานะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นกัน เป็นการโต้ปะทะคารมคำพูดนะคะ เออ คุณก็เหมือนกับว่าไม่ได้คิดอะไรอะ แต่เพราะว่าด้วยความที่แบบถูกแหย่นะคะ ก็คือแบบเออ ก็คิดว่าเล่นนะคะ แต่คุณอาจจะแบบคือเป็นคนที่เล่นหนักไปหน่อยคำพูดของคุณอะ แต่ในความรู้สึกคือก็คือเล่นนั่นแหละ เขาเล่นมา แล้วก็เล่นกลับอะไรเงี้ย คุณก็ใช้คำพูดแบบมาในรูปแบบของ The Magician น่ะคุณนะ The Magician ก็ฉลาดพอตัวละ ฉลาดกว่าเจ็ด เจ็ดดาบตรงนี้อีกนะ เพราะว่าเจ็ดดาบตัวนี้มันมีความที่แบบไม่ซื่อสัตย์ มันมีความที่มี toxic อยู่ มีความ toxic นะปนอิจฉา แต่ The Magician คือฉันจะเอาคืน ในรูปแบบของการที่เป็นผู้ที่ฉลาดมากกว่า ก็เลยเกิดมีประเด็นกันในเรื่องของคำพูดนะคะ เออ เขาแหย่มาคุณก็ ก็กวนประสาทกลับอารมณ์นี้นะ หรือว่าคุณอาจจะเลือกที่จะพูดน้อย แต่ แต่เหมือนกับว่าคำพูดน้อยๆของคุณอาจจะทำให้คนคนนั้นนะสะอึกไปเลยนะคะ เขาก็เลยเกลียดคุณ ทำไมศัตรูถึงเกลียดคุณ เพราะตัวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงบนโลกโซเชียลนะคะ แล้วศัตรูผ่านมาเห็นหรือว่าศัตรูได้รับรู้เรื่องราวของคุณบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ มีเงินมีรายได้ แต่เป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัว แต่เป็นคนที่แบบเรียกว่าเหมือนกับเรียกว่า เออ ไม่หยิ่งอะไรเงี้ยนะคะ ไม่หยิ่ง ไม่ ไม่ทำตัวแบบเหมือนเป็นนางหงส์นางพญาอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ศัตรูเหมือนมีความรู้สึกว่านะคะ โอ้โห ทั้งหาเงินเก่ง ทั้งสวย ทั้งดี แถมยังนิสัยดีอีก ศัตรูก็เลยมีความหมั่นไส้อิจฉาคุณ ไหนเป็นคนดีเหรอ เออ เป็นคนดีมากใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะแหย่ให้เธอดีแตกไปเลย อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบหมั่นไส้อะนะ เพราะว่าอาจจะเป็นที่แบบแสงในตัวของคุณ ความเก่งนะ ความเก่ง ความฉลาดนะ เพื่อนๆสังคมให้การยอมรับนะคะ แล้วตัวของคุณดูมีอนาคตในขณะที่ศัตรูของคุณเนี่ย รู้สึกว่าเขาทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ เพื่อนก็ไม่ชอบอีกนะคะ มีปมในใจอีกเพื่อนไม่ชอบนะ เพื่อนแบบเออไม่ชอบนิสัย ชอบเอาเปรียบ ชอบใช้อำนาจนะ หรือว่าคือเหมือนกับว่าทำงานเข้ากับคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย แต่พอเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้ เออ ยอมเพื่อนไปหมด หรือว่าทำทุกอย่าง เป็นคนที่แบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอย่างเงี้ยนะ ดูน่ารัก ศัตรูนะเห็นคุณทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ เขาก็เลยหมั่นไส้คุณ ไม่ชอบคุณขึ้นมา นะ ก็พยายามที่จะหาคนที่เกลียดคุณไม่ชอบคุณเนี่ย เออ รวมกลุ่มรวมก้อน นินทาคุณบ้างแหละนะ พูดถึงเรื่องของคุณบ้างแหละ พูดข้อเสียของคุณเกี่ยวกับงานบ้างแหละนะ นี่คือสิ่งที่คนที่อิจฉาคุณเกลียดคุณนะ พยายามทำอยู่ เขาเกลียดคุณเพราะอะไร ก็คุณอะนะ ถามว่าสวยโดดเด่นดูดีสวยระดับไหน ก็ไม่ได้แบบระดับเป็นดารานักร้อง แต่ก็เป็นคนหน้าตาดี แล้วก็มีความรู้มีความสามารถ มีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ อยากเข้าหา อยากพูดคุยด้วย อารมณ์เนี้ย ในขณะที่ศัตรูของคุณหรือว่าคนที่เกลียดคุณอิจฉาคุณ ชีวิตไม่มีอะไรดีเลยนะ นอกจากหน้าดำคร่ำเครียดนะ นอกจากนะตัว ตัวดำนะ หน้าดำแล้วนะคะ เออ แล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่ามีความมั่นหน้ามั่นโหนกในตัวเอง เออ คิดว่าตัวเองแบบประสบความสำเร็จ คิดว่าตัวเองดูดี คิดว่าตัวเองเลิศนะคะ คิดว่าตัวเองเกิดก่อนอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปเจอศัตรูที่แบบหลงตัวเองมากๆ หลงนะ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะ เป็นมือขวา เป็นมือซ้ายของหัวหน้าอย่างเงี้ยนะคะ จึงใช้ความ toxic จึงใช้ความที่แบบเป็นคนที่สนิทกับหัวหน้านะคะ เออ มาข่มขู่คนอื่นเขา มาข่มขู่คุณนะ ก็เลยเหมือนกับว่า เออ มันไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยเป็นที่ยกย่องในกลุ่มสังคมนะ แต่กลับเป็นที่รังเกียจ นะคะ เพื่อนสังคมรังเกียจ นะ แต่พอดีคุณอะเปล่งประกายเฉิดฉายที่สุด ในแคทวอล์กนั้น ก็เลยทำให้เหมือนศัตรูนะพยายามรวบรวมพรรคพวก มาเกลียดคุณ มาไม่ชอบคุณ มาพูดจานินทาใส่ร้ายป้ายสีมา toxic ใส่คุณ นะด้วยความที่ตัวของคุณเนี่ยคือไม่ อาจจะไม่อยากจะต่อสู้นะคะ กับพวกเขาก็เลยมีความรู้สึกเบื่อเอือมระอา นะคะ บางคนท่านก็อาจจะเลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร เลือกไม่สุงสิงกับใคร เลือกที่จะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ เลือกที่จะไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันเจอสังคม toxic เจอสังคมที่แบบ ศัตรูที่เขาไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จเหมือนเราได้ นะคะ ชีวิตของเขาคือไม่มีความสุขนะ คือเขาเขาทำอะไรก็ไม่สำเร็จอะนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นวัยยิ่ง ยิ่งถ้าไปเจอศัตรูวัยสักสี่สิบ up up วัย วัยใกล้วัยทองเนี่ยนะ <laughs> นะ คุณจะรู้ทันทีนะ เมื่อคุณ อยู่ในวัยใกล้วัยทองนะคะ อารมณ์ที่แบบร้อนๆวูบวาบวูบวาบ นะ ร้อน เออ ผีเข้าผีออกอะไรเงี้ย ปัจจุบันนี้ล่ะศัตรูเป็นยังไง อยากขอโทษ อยากขอโอกาส บางคนบางท่านเนี่ยไปเจอศัตรูที่แบบ เหมือน อดีตนะ ศัตรูที่เป็นคู่รักคนรักที่เขาไปเห็นคนอื่นดีกว่าคุณนะ เออ ภรรยาสามีคนรักเก่าเนี่ย ศัตรูที่เกลียดชังคุณปัจจุบันนี้นะ ก็เหมือนกับว่าไปเลือกคน ไปเลือกความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า อืม น่าที่จะไม่ดีเท่าคุณอะ น่าที่จะไม่มีความสุข นะคะ เออ ไปดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ คิดว่ามือที่สามจะดี ดีกว่าคุณ แต่ที่ไหนได้คุณดีกว่า และทุกวันนี้นะ ศัตรูของคุณที่มาในรูปแบบของคู่รักคนรักก็คงจะจบ จบกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเรียบร้อยแล้ว เออ เขาเลือกที่อยู่คนเดียวละ ส่วนศัตรูที่เป็นเพื่อนเป็นสังคมเนี่ย ก็รู้สึกว่า จะไม่มีใครคบหาสมาคมกับเขาแล้วนะ เออ เหมือนแตกแยกแตกคอกันหมดแล้วนะคะ เออ เพราะว่า ตัวของคุณก็ไม่อยู่นะ ตัวเด่นๆดังๆเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นแหละ ก็เลยทำให้เหมือน อ่า สุดท้ายแล้ว ศัตรูของคุณก็ถูกเกลียดโดยสังคมที่แบบ เขาเคยเกลียดอยู่แล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่ปัจจุบันนี้ที่มันเกิดขึ้นเนาะ ตัวของคุณก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะ ไปทำงานทำอาชีพใหม่นะคะ ปัจจุบันนี้ศัตรูของคุณรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต นะ หรือว่ากับการทำงาน ร่วมกับเพื่อนกับสังคมเก่าๆของคุณนะ ถ้าศัตรูของคุณเนี่ยนะ ศัตรูเก่าของคุณเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นสังคมเก่าก็รู้สึกว่า ปัจจุบันนี้นะ เขาไม่มีความสุข นะกับเพื่อนกับสังคมไม่มีความสุขกับการทำงานนะคะไม่มีใครเข้าข้างเขา ไม่มีใครนะคะเห็นอกเห็นใจเขา นะเหมือนกับคือเรียกว่าแตกต่างแปลกแยกจากคนอื่น แม้จะพยายามพูดดีทำดีแค่ไหนก็ตาม ก็รู้สึกว่าเพื่อนแล้วก็สังคมเนี่ยไม่ให้การยอมรับ นะไม่มีเพื่อนไม่มีใครอยากคบด้วยเพราะว่าคำพูดคำจาเนี่ยแหละนะเพราะว่าการกระทำ ที่อาจจะเห็นแก่ตัวนะคะปัจจุบันนี้ ศัตรูที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณชีวิตนะชีวิตครอบครัวก็ไม่มีความสุข เออบุคคลรอบข้างก็ไม่มีความสุขเพราะอะไร เพราะพฤติกรรมคำพูดของเขาเนี่ยเป็น toxic เป็นคน toxic เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ น่าที่จะชอบเรียกร้องความสนใจด้วยนะคะเออหรือว่าพยายามที่จะหาแสงกับตัวเอง เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคือต้องเก็บความรู้สึกเก็บอาการอย่างหนักเลยอะ กับการที่จะต้องอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีสังคม เออไปไหนทำอะไรไม่ได้นะถ้าแบบนั่งทำงานร่วมกับเพื่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าเพื่อนจะไม่คุยด้วยนะ เออเพื่อนสนิทก็ไม่มีนะคู่รักคนรักคนในครอบครัวก็เบื่อนะจะไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครอยากจะฟังความ toxic ของเขานะคะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยคือเหมือนมันมีความอิจฉา มันมีความที่แบบชอบพูด นะทำให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยนะคนในครอบครัวก็ยังไม่อยากฟัง คนในครอบครัวก็ยังไม่อยากเข้าใกล้นะอารมณ์ผีเข้าผีออก อารมณ์ไบโพล่าขึ้นขึ้นลงลงนะอารมณ์ที่แบบเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะแล้วก็เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลานี้น่าที่จะ มีในเรื่องของการที่เข้าใจแล้วแหละว่าเออทำไมผู้คนถึงห่างหายจากตัวเองทำไมผู้คนถึงไม่เข้าใกล้ทำไมถึงไม่มีใครอยากจะคุยด้วย นะคะเหมือนมีความคิดมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนสังคม อยากจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคนรักเปลี่ยนครอบครัวอยากเปลี่ยนหมดเลยเหมือนเหมือนอยากจะไปจากสถานที่แห่งนี้แล้วนะศัตรูของคุณนะมีความโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดายไม่มีใครเข้าใจเขาไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเขานะเออเขาอาจจะมีปัญหาการเงินปัญหาครอบครัวแล้วพอเหมือนกับว่าเขาหาไม่ได้ นะไปดูแลคนในครอบครัวไม่ได้หรือว่าหาให้คนรักของเขาไม่ได้ก็รู้สึกว่าอาจจะถูก คนรักหรือว่าคนในครอบครัวด่าหรือว่าพูดไม่ดี นะคะก็เลยทำให้เขาน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนมันเหมือนกับมีเรื่องราว กดดันศัตรูของคุณเนี่ยเพราะว่าไพ่มันออกมากลับหัวหมดเลยนะเหมือนแสดงออกว่ามีความสุขภายนอกแต่ภายในเนี่ยหดหู่มากๆภายในเสียใจภายในไม่มีความสุขทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะพลังงานภายในของเขาคือหม่นหมองเป็นสีดำนะคะ เออเพราะว่ากรรมของเขานั่นแหละเพราะว่าวิบากกรรมกรรมที่เขาทำ นะจิตใจของเขาคือ toxic นะคิดลบอย่างเงี้ยนะไม่สามารถที่จะปล่อยวางนะบางอย่างได้ มัวแต่ไปคิดอิจฉาคนอื่นมัวแต่ไปคิดสาปแช่งคนอื่นนะว่าคนอื่นมีชีวิตที่ดี นะไม่ไม่ลองคิดที่แบบเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองเลยอะ ก็เลยทำให้ศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบ เรียกว่าไม่มีใครเข้าใจเขาไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเขานะคะได้แต่เก็บความทุกข์ เก็บความรู้สึกนะคะเจ็บปวด แล้วก็เหงาเดียวดายอยู่คนเดียวคือทำอะไรก็คือทำคนเดียวไปไหนก็ทำคนเดียวอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบ ต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ เออจะเป็นหมอดูป่ะ นะต้องไปศึกษาไปอ่านไพ่เป็นหมอดูนะคะแล้วก็มานั่งทำคลิปรับดูดวง นะคะแต่ก็ไม่ต้องใช้พลังงานดึงดูดเยอะ นะเดี๋ยวคนจะมาดูดวงเยอะนะเดี๋ยวไม่มีเวลาส่วนตัวนะจ๊ะเนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่าหม่นหมองทำอะไรก็ไม่มีความสุขไม่มีชีวิตชีวา นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอืม เวลาที่อยากได้อะไรเหมือน เหมือนยิ่งไขว่คว้านะยิ่งวิ่งตามสิ่งที่เขาอยากได้มันยิ่งหนีอารมณ์เนี่ยนะความคิดลบของเขาเนี่ยแหละมันเป็นเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่ขับไล่ความสำเร็จของเขาออกไปจากชีวิตของเขานะนี่คือพลังงานของศัตรูปัจจุบันนี้นะก็รู้สึกว่า ทำอะไรก็คือไม่ประสบความสำเร็จยิ่งเกิดความอิจฉายิ่งเกิดความไม่ชอบคุณมากเท่าไหร่ชีวิตของเขายิ่งย่ำแย่แล้วก็ตกต่ำนะเขาจะไม่ได้รับโอกาสดีๆนะเขาจะไม่ได้รับสิ่งดีๆเพราะว่าเขาคิดลบอยู่ตลอดเวลาอิจฉาคนอื่นตลอดเวลาฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางขอบคุณการติดตามค่ะ